เอาละครับสวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับ วันนี้นะผมเราก็อยู่กันในเกม plantsvszombies ภาคสองนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันในอีเวนต์นิดหน่อยนะผมนี่มีหลายอันกันเลยนะวันนี้เนี่ย โอ้เยอะแยะนะครับ oh my god โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมในด่านแรกนะครับ นี่เรามีทั้งหมดอยู่ยี่สิบห้านะครับเล่นน่าจะได้สักห้ารอบนะครับในรอบแรกนี้นะครับมันให้เราวางได้แค่สิบห้าอันเองเหรอประมาณนี้นะครับเอาวันนี้ไปเฮ้ยเจอกับไอ้พวกกระต่ายวะเฮ้ย มันกระต่ายมาได้ไงวะเนี่ยโอเคเอาเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อตัวแสงไปก็แล้วกันนะครับ อืม ตัวไหนอีกเดอันนี้ไปบรรลุธรรมนะครับ แมวซ่าก็แล้วกันนะครับ กีวี่เหรอกีวี่ไม่ต้องดีกว่า เอาเป็นบาซูก้าอยู่นี่นะครับโอเคบาซูก้าไปแล้วก็ตัวนี้ไปนะครับโอเครุยเลยรุยเลยนี่มาเลยครับ เราเน้นแต่พวกสร้างพระอาทิตย์อย่างเดียวนะครับนี่ โอเคครับหนามกลมมาเลยหนึ่งอันนะครับหนึ่งตัว หนึ่งตัวชัวร์ภาพ จัดไปแล้ว อือ แล้วก็บาซูก้านะครับนี่ จัดไปเลย แปดตัวแล้วเหรอนี่เราวางได้แปดตัวแล้วนะครับ ด้านบนจัดไปเออ นี่ มาเยอะๆครับมาเยอะๆ บาซูก้าไปอีกอันนี้ขุดออกก่อน ไม่จำเป็น มาครับ เอ่อตอนนี้เหลืออีกแปดนะครับ บาซูก้ามาอีกหนึ่งเลย โอเค very good ครับ บรรลุธรรมใส่ตัวนี้ไปเอออันติก็มานะครับ แก้วมากบักบันนี่เหรอวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอตัวโหน อืมยิงไป มันเลยมาเลยรอก่อนรอก่อน รอทีมงานของเราก่อนนะครับ อีกห้าได้ห้าตัวนะครับ ยังพอไหวอยู่นะ เออบาซูก้าเหรอบาซูก้าไว้ก่อนนะครับเอาหนามกลมมาก่อนนี่ หนามกลมมันจะกระจายได้ทั่วนะครับดีกว่า ไปเออ บรรลุธรรมไปซะพวกมึง อ่าตอนนี้ก็เป็นบาซูก้านะครับนี่ ไปเลยใหญ่แค่ไหนก็มาละพวกมึงเนี่ยมาเลย กูสู้นี้ ไปครับบาซูก้าอีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งแล้วตอนนี้เอาเห็ดออกให้หมดก่อน เออ เอาเห็ดออกให้หมดก่อนเลยนะครับ เอาเรียบร้อย เอา ชนะแล้วเหรอ โอเคครับ ด่านต่อไปกันเลย รัวๆไปเลยครับผมวันนี้นะครับมาอย่างเร็วแรงทะลุนรกมาด่านที่สองครับผมแพร่ ไปเลย มาดูซิว่าในด่านนี้นะครับเราจะเจอกับอะไรเนี่ยครับผม เจอกับอะไรวะโอ้ยห้ามเหยียบถึงนี่เลยเหรอ โอ้ชิบหายแล้วนี้น้ำแข็งไว้ก่อนเลยนะครับ มึงอย่ามาเร็วแรงนะ อย่ามาเร็วเกินนะกูไม่ทันนะ เออไป เอ่อเอาแส้แวบไปก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วก็ เอ่อตัวไหนอีกดีบรรลุธรรมไปนะครับเอาตัวแรงๆไปก่อนนี่ แล้วก็ เห็ดเห็ดไปนะครับเห็ดอยู่ไหนเห็ดอยู่ไหน อยู่นี่นะครับ อืม แล้วก็ไพเมลนะครับอยู่ไหนแล้วไพเมลอยู่นี่โอเค ตัวโจมตีหนึ่งสองสามได้แล้วมาเลยครับ มันจะไหวหรือเปล่ามาดูกัน เริ่มเลย เห็ดวางไปก่อนนะครับนี่บรรลุธรรมก็วางไว้ด้านหน้าสุดไป ที่เหลือก็รีบๆนะครับน้องเห็ดมา เอ่อหนามกลมไปก่อนสักหนึ่งนะครับดักเอาไว้ก่อน มาแล้วมาแล้วไอตัวเปรตมาแล้ว <laughs> ไอผีเปรตมาเร็ว อือ ไปแซ่เว็บวางไว้ด้านหน้านะครับนี่ น้องแมวของเราก็วางไว้ตรงนี้นะครับบรรลุธรรมไปด้วยเออ ไม่รู้ตัวอะไรนะครับมาแบบเหมือนไก่ผสมอะไรสักอย่างหนึ่งเออบรรลุธรรมไปอีก แก้วมาก ด้านล่างมาแมวไป แซ่เว็บก็อีกหนึ่งชั้นนะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นไพโมไปก็แล้วกันนะครับ เออ แซ่เว็บไปด้วยนะครับหนามกลมมา เอาไว้ร้อยเลยนี่เอาไว้ร้อยนี่ มาอีกตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ไป น้องแมวไปก่อนนะครับเออ บรรลุธรรมบรรลุธรรมเตรียมตัวด้านบนครับเตรียมตัวอิสระแพมนี่สองตัวรวดสุดยอด หนามกลมมา เออเออได้มาเต็มได้มาเต็มเลย แมวไปอีกแซ่เว็บก็ต้องมานะครับ ดักเอาไว้ก่อน เออเอาสิ แมวครับแมวช่วยหน่อยตรงนี้นะครับช่วยขวดมันหน่อย อือ ไหวไหม หนามกลมต้องมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแซ่เว็บด้านบนดักไว้ก่อน เออ เอาสิบรรลุธรรมไปอีแน่ ฟาดไปหมดฟาดไปหมดครับเว็บเดียวเท่านั้น เออไม่เหลือ เอาชนะมาได้เลยเหรอ เร็วมากนะครับ เจ้าแมวแววับมากเลย แล้วก็ level up ด้วยนะครับผม ไปด่านต่อไปกันเลย ตอนนี้เราก็โหลดมาได้สี่สิบแล้วเลยครับเนี่ยเออเล่นให้ครบห้าไปเลยนะครับ โอเค play กันเลยครับผมมาเลย มาดูซิว่าจะเจอกับตัวไรเหลานะครับ เฮ้ยรอบนี้ โอ้โหไม่มีนั่นเลยเหรอ เอ่ออันนี้ไปก็แล้วกัน โอ้เป็นสายพานด้วยโอ้ไม่ใช่ มันบินมาอีกแล้วแน่นอนอุกว่าแล้วยิงไปเออ ไหนไหนไหนมา เออ เออ จัดไป บินมาบินมาบินมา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 ปุ้ม เออ โอ้ยกว่ามันจะตื่นบ้าบอไปก่อนตูมเออ ไหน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 มันโอ้มันบินยั่วมันบินยั่วกู เอ้ยมาก่อนมาก่อนมาก่อนเร็ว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  ตูมไปเออ อันไหนอีกอันไหนอีก ตรงนี้นะครับสามตัวรวดหรือเปล่า ตูมไปโอ้ไม่ไม่ไม่เป็นไรเลย ตูมเออ ตรงนี้ไป นี่แน่ ไหนอีกโอ้ยังไม่ตื่นเลยสักตัวนะบ้าบอ ห้าสี่สามสองยิงเป็นกลุ่มอ่าอย่างน้อยก็ดีตรงนู้นไปเลยไปเออ ไหนอีก มาตรงนี้กี่ตัวไม่รู้เออ เราต้องทำคะแนนให้ถึงนะครับถึงเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้มันจะได้ดูเอาไม่โดน ชิบหายเอ้ยเออ โอ้ยโหลดอยู่โหลดช้ามาก มาหน่อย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  บินมาตรงไหนตรงนั้นหลายตัวดีไป เออเอ้าโดนตรงนี้ เอ้า อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว มาเลยมาเลยอีกทีห้าสี่สามสองมันซ้อนซ้อนกันแบบนี้แหละกูชอบเออ ได้ตัวเดียวเหรอ เออ เออได้แล้วนะครับไม่รู้กี่ตัว เออ โอ้โหมาเยอะขึ้นมาเยอะมากเตรียมตัวไปเออ ได้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เอ้ยเอ้ยอีกนิดอีกนิดอีกนิด มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเต็มมากเต็มที่มากตอนนี้ไปเออ เออ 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 ไหนมาอีกเออ เหลือเท่าไหร่ <laughs> ยิงซอมบี้บินได้ โอ้โหโหลดช้ามากครับ โหลดช้ามากตอนนี้ ไหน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 มาหน่อยสิห้าสี่สามสอง action อ่า อ่าด้านบนไปอ่าอีกทีได้หรือเปล่าเรียบร้อย แพ้แล้ววะ <laughs> แพ้นะครับเอาใหม่ ไม่น่าเลยรู้สึกว่าต้องทำคะแนนให้ถึงสามหมื่นกว่าใช่ไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาเลยครับ กูต้องเอาชนะให้ได้วะเฮ้ยรอบนี้เนี่ย ไม่ได้ไม่ยอมนี่ มาเลยครับนี่ไงฮะ เราต้องกันถึงสามหมื่นนะครับสกอร์ อุ้ยไหวหรือเปล่าวะเนี่ย เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันลุยเลยฮะ มาดูซิจะรอดหรือเปล่าเพราะมันบินมาเยอะๆก่อนก็แล้วกันนะครับ เออมาก่อนมาก่อนมาก่อน บินมาเยอะๆนะครับ รอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนยิงไปก่อนเลยอ่า หนึ่งหนึ่งดอกแล้วหนึ่งดอกหนึ่งดอกให้ชอกช้ำ เออปึ๊บ เออโอ้ได้ตัวเดียวเหรอ เฮ้ยมีรีปีมาด้วยนี่ เออจัดไปเออ ยิงตรงนี้ก่อนไป เออได้หลายตัวได้หลายตัวตรงนั้นอ่าพอรู้เหลี่ยมแล้วพอรู้เหลี่ยมแล้ว เราต้องยิงด้านหลังนะครับตรงที่มันบินบินมาเนี่ยนี่ไงตัวนี้ประมาณนั้นนะครับอ่า โอเคตรงไหนอีก เดี๋ยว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 โอ้มันกล้ากล้ากล้าอ้าไฟติดด้วยนะครับแก้ว เฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลยไปเออ หลายๆตัวแบบนี้กูชอบมาตรงนี้ S โอ้ได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียวกูไม่ยอม มาอีกครับตรงนี้เออนี่เน่ โอ้ยเหลืออีกเยอะเลยเนี่ย มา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 นี่มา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 นี่ไปเออโอ้ยได้ตัวเดียวเหรอ บ้าจริง รอก่อนรอก่อนไป เออโอ้ได้ตัวเดียว อะไรกันเนี่ย รอไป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  ให้บินไปโฉบหลังๆก่อนนะครับ ไปเลยตรงนั้นอ่า มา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 เลยโอ้โหมาเยอะแยะเลยตรงนี้ไป เออโอ้ยได้เท่าเท่านั้นเองเหรอนี่ มาเลยเออไฟไป ยิงไปเออยิงไปเออ ไหนได้เท่าไหร่แล้วหนึ่งหมื่น โอ้โห ชิบหายเลยครับหนักกว่ารอบที่แล้วอีกนะครับเนี่ย <laughs> มาเยอะมากเอ้าตัวนั้นมันกันเออ ไหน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 มาอีกมาอีก มาเลยมาเลยไปโอ้ได้สองร้อย ได้สองร้อยนี่แน่ เออ โอ้โหได้หมื่นสอง หนักกว่ารอบที่แล้วอีก เออ ไหนไหนยิงด้านหลังไปก่อนนะครับ อืม เออ โหหนักกว่ารอบที่แล้วเยอะ รอบที่แล้วได้ทั้งสองหมื่นกว่า รอบนี้นี่ได้ โอ้โห เออกากมาก เออ เรียบร้อยครับแพ้ โอ้ยแล้วกูจะเล่นยังไงวะเนี่ย กูน่าจะไม่ผ่านแล้วมั้งด่านนี้นะ <laughs> ขออีกทีก็แล้วกันถ้าไม่ผ่านก็เลิกนะครับ ค่อยมาเล่นต่ออีก โอเคลุยเลยครับ มาเลยครับ รอบนี้เอาเป็นน้ำแข็งเหรอ น้ำแข็งก็ได้เนาะ หรือว่านี้ดีวะ บูทก็แล้วกันนะครับมันบูทเร็วขึ้นโอเคมาเลย ไหนไหนพวกมึงมา พวกมึงมากันเลยเตรียมตัวยิงไปก่อนแล้วนี่แน่ <laughs> ยิงไปก่อนแล้วนี่แน่ไป ไปตรงนี้เออไป ไหนไหนไหนบินมาพร้อมๆกันสิไป นี่แน่ เออต้องยิงให้เป็นกลุ่มๆนะครับมันถึงจะดีกว่า ด้านบนด้านล่างด้านล่างรอด้านล่างก่อน ไป อ่าโอ้ยได้สองร้อยสองร้อยไม่ได้หน้าแบบนี้เนี่ยเออ บินบินมาบินมาบินมาด้านหลังด้านหลังปีนไปเออ ไหนอีกยิงไปเอ้ายิงเอ้ามันขวางด้านหน้าไปเออ มาเลยมาเลยมาเลยมาอีกเยอะๆไหนไหนไหนตรงนี้เออนี่ มันต้องแบบนี้ รู้จักหรือเปล่า DZee อาร์เซนอลไป เอ้า ทำไมโดนด้านหน้าแค่สองร้อยเองนะ ไปตรงนี้ S เออ ตรงนี้ S ไปเลยอือหมื่นสามแล้วหมื่นสามแล้ว ทำไมได้รอบนี้นะครับกูเลิก มาเลยตรงนี้ไปเออเออได้สองร้อยไปตรงนั้นกลุ่มดิ้งเออกลุ่มใหญ่ๆนะครับ มาอีกมาอีกมาอีกไปเออ ตรงนี้ตรงนี้เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวที่สามสองไปเออไปอีก S เออมา บินมาแบบเยอะแยะมากนะครับกวนส้นตีนกูมากเลยเอ้ยมาแล้วมาแล้วนะ wave สุดท้าย wave สุดท้ายเราต้องสู้ให้ได้ไปเลยตรงนั้นไปเออโอ้ยได้ตัวเดียวโอ้มาเยอะแยะมาเยอะแยะไปเออ เร็วสองหมื่นสี่แล้ว มา ตรงนั้นมาเยอะแยะตาแปะไก่หอยเอ้ยไปอีกนะครับนี่สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าแล้วโอ้โหกูคลิกผิด ไม่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งจากฉันไปเออ สองหมื่นหก สองหมื่นหกนี่ไปสองหมื่นเก้าอีกนิด อีกนิดเดียว เอสเออสามหมื่นสอง สามหมื่นสองแล้ว ชนะหรือเปล่า เรียบร้อย ชนะมาได้นะครับ โอ้กว่าจะผ่านสามรอบ อือ หมดหมดนี้เหมือนกันแล้วนะครับเนี่ยโอ้ my god นะครับ หมดเลย โอเคครับเคลมไปก่อน อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ค่อยมามันต่อในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับเนาะวันนี้ก็ <laughs> ยิงนกกันจนเหนื่อยหมดแล้วครับผมโอเคสวัสดีสวัสดีไปละจุ๊บๆ